ธนพร อุ่ยพาข้าววันนี้ฝนตกจ้ะทุกคนมานั่งทานตำแตงกันจ้าทุกคนได้อะไรทานคะข้าวก่อนจะไปทานก็ฝากพ่อแม่พี่น้องยุโรปเอเชียอีสานบ้านเรานะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งๆให้ด้วยนะคะเผื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปจ้าวันนี้ได้ตำแตงปลาร้าจะมีไข่2 ฟองจ้าแล้วก็มีข้าวสวยนะคะมีผักแก้มก็คือ ถั่วแล้วก็กวางตุ้งนะคะทุกคน มาจ้าแซ่บๆกันมีมะเขือเทศราชินีจ้าพี่น้องจ้าแซ่บๆกันจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้ามาจ้าพี่น้อง มาแซ่บกันเลย มาทานกันเลยจ้าย้ายที่นั่งจ้าทุกคนจ้าฝนตกจ้าพี่น้องฝนตกแล้วก็มีเสียงฟ้าด้วยจ้าทุกคนมาทานกันเลยจ้าได้ ตำแตงแซ่บๆจ้า ฟินมากทุกคน ตำแตง แซ่บๆ ตำแตงกวา อร่อยเลิศ ตำเผ็ดๆ พี่น้องมีเสียงฟ้าฝนตกจ้ะทุกคน มีเสียงฟ้าด้วย ขอโทษขออภัยด้วยเสียงเข้า บรรยากาศมันได้จ้ะทุกคนบรรยากาศฝนตก กินตำแตง ไข่ต้ม ฟินคัก ข้าวหนึ่งจาน ทุกคน ถั่ว เขือเทศ อร่อย คิดอยากตำแตงพี่น้อง คิดอยากตำแตง ทุกคน ไข่ต้ม กินน้ำตำ น้ำตำแตงใส่ อร่อยเลิศ อ้ำคำใหญ่ๆ น้อง แซ่บๆ กวางตุ้ง กวางตุ้งสดๆ อร่อย เลิศ สุดมากค่ะคุณ แซ่บแฮง แซ่บคัก คิดอยาก จัดไปจัดจวด เผ็ดเผ็ด ตำแตง เผ็ดแซ่บนัว ก็ต้องตำเอง แม่นบ่จ๊ะ มะเขือเทศราชินีกรอบๆ หอม เผ็ด เผ็ดเนาะจ้า มันก็มีไหลบ้างนิดหน่อย แซ่บมาก สุดๆ ถั่วฝักยาวสดๆ กรอบอร่อย ต่อด้วยมะเขือเทศราชินี แซ่บหลาย ทุกคนจ้า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ